เรียกได้ว่าโชคดีตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สมฉายาเจ้าแม่มาลัยเงินล้านจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับพลังเงียบ มาลัยเจ็ดสองครับก็แห่มอบมาลัยให้กับน้องกันอย่างถล่มทลาย ให้ภาพบรรยายเลยครับทุกคน นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวจริงนะครับบรรยากาศแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็คงจะคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับกับการได้รับมาลัยเงินแสนในทุกๆคืนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่ามาลัยเจ็ดสองยังไม่ซาเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่มอบให้กับน้อง โอ้โห ถ้านับวันนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะครับทุกคนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว แต่มาลัยเจ็ดสองยังโอนมากันอย่างถล่มทลายไม่ขาดสายจริงๆนะครับ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ น้องได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าส่งงานจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนนะจ้าที่มาให้กำลังใจหลาในวันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่ฮักแพงเอ็นดูหลาจนมาถึงทุกวันนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหนูเสมอ ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณแม่นุชและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่ให้โอกาสหนู ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบที่ฮักหนู ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณมาลัยเจ็ดสองด้วยจ้าที่พ่อพ่อแม่แม่ได้มอบให้กับหนูในวันนี้ ขอบพระคุณชุดสวยๆนะครับจากแม่บุ๋มบิ๋มนะคะ ขอบพระคุณที่ support หนูตลอดฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้า และนี่คือข้อความครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โพสต์แสดงความรู้สึกสำหรับเมื่อคืนนี้ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต้องบอกว่ามีเจ๊เจนะครับที่รู้จักกับอิ่มข่าวกระแสก็ไปชมน้องเหมือนกันสำหรับเมื่อคืนนี้ก็คุยกันในกลุ่มอยู่นะครับว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆสะออนมากๆตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ได้รับมาลัยน้ำใจเยอะมากๆเลยทีเดียวสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนก็อึ้งไปเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝากมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งเนี่ยแทบจะไม่ได้ยืนเลยทีเดียวเนาะทุกคนปังมากๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจเนาะทุกคนคือดูดิโอ้โห เยอะมากๆจริงๆสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็พ่อการชัยวิไลศิลป์ก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงน้องเหมือนกันก็บอกว่าฮักแพงอีหลาคือเก่านะครับทุกคนเนาะสำหรับมาลัยที่พ่อการชัยมอบให้เมื่อคืนนี้นะครับทุกคนน่ารักมากๆจริงๆเนาะอ่ะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งสมควรที่จะได้รับจริงๆสำหรับมาลัยน้ำใจนะทุกคนเพราะว่าน้องก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและคนที่ติดตามน้องครับทุกคนก็มีโชคมีลาภไปตามๆกันนั่นแหละอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนอกจากจะให้ความสุขกับแฟนๆแล้วในการได้ชมไลฟ์สไตล์น้องในแต่ละวันนะครับในความน่ารักของน้องในเรื่องของตัวเลขก็เหมือนกันครับทุกคนที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโฟกัสใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งพูดเอาไว้เสมอเลยครับไม่อยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปโฟกัสเรื่องตัวเลขมากนะครับแต่ว่าก็ห้ามกันไม่ได้แหละนะทุกคนโอ้โหแล้ววันนั้นนะครับที่เสี่ยนนท์ลงคลิปเนี่ยโอ้โห ทุกคนคนเข้าไปชมก็คือ สี่หมื่น น่ะแล้วหนึ่งใน สี่หมื่น หรือว่าคนใน สี่หมื่น นั้นน่ะนะครับที่ได้ดูคลิปอ่ะก็ถูกกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวครับสำหรับ เจ็ดสองสองเจ็ด เนาะปังมากจริงๆนะครับแล้วก็เบื้องหลังการทำมาลัยของอิงเพชรบ้านแพงนั่นก็คือพ่อรุ่งของเรานั่นเองครับทุกคนพ่อรุ่งเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์รูปนะครับในเรื่องของเบื้องหลังการทำมาลัยต่างๆด้วยสำหรับเมื่อคืนนี้ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปังมากจริงๆเนาะ
ช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับทรัพย์เนี่ยน่าจะเฉียดล้านแล้วครับทุกคน เจ็ดสองสองเจ็ด เนี่ยกระแสยังไม่ซาเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับยังมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ อย่างเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานก่อนนี้เสี่ยนนท์และก็พ่อการชัยก็ได้นำเงินมาให้กับน้องเนี่ยทีละโอ้โหครึ่งแสนกันเลยทีเดียวครับทุกคนสะอื้นสะออนในบุญวาสนาของอิงเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับแล้ววันนี้ประทับใจมากๆทุกคนแหละครับมีความรู้สึกไงบ้างหลังจากที่อิงเพชรบ้านแพงครับได้นำกระเช้าไปไหว้ขอพรปีใหม่พ่อการชัยและพ่อการชัยก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวของพ่อการชัยวิไลศิลป์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับพ่อคนนี้ก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยลูกสาวอยู่เสมออย่างที่กล่าวเอาไว้ข้างต้นแหละครับทุกคนว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับพ่อการชัยวิไลศิลป์ก็ต้องไปดูแลวงสองและอาจจะต้องมีการบริหารหรือว่ามีการถ่ายคลิปต่างๆเพื่อทำให้วงสองเนี่ยมีกระแสแล้วก็ให้ลูกๆในวงสองครับมีงานเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองวงหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีงานแทบจะทุกวันใช่ไหมทุกคนนี่คือการบริหารจัดการของบอสโจยมนินทร์ครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแต่ความรักก็ยังมีให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะครับซึ่งปีใหม่ที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้นำกระเช้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยภายในองค์กรแทบจะทุกคนเลยทีเดียวครับทุกคนนี่คือความน่ารักของอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคนก็เฝ้ารอวันนี้ใช่ไหมครับวันที่น้องจะได้นำกระเช้าไปไหว้พ่อการชัยวิไลศิลป์ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่โอ้โหเรียกได้ว่าพ่อการชัยเนี่ยมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็มอบมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในทุกๆปีอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนว่าหน้าที่เนาะก็เปลี่ยนไปตามบริบทต่างๆอย่างพ่อการชัยวิไลศิลป์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เติบโตมากยิ่งขึ้นอุ๋งอิ๋งเองก็เหมือนเป็นผู้นำทีมงานแทนพ่อโจได้ในวงหนึ่งใช่ไหมครับพ่อการชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็นะเติบโตขึ้นไปไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็นำกระเช้านะครับไปไหว้พ่อการชัยนะครับชอบมากเลยสำหรับคำพูดของพ่อการชัยเนาะทุกคนไม่ว่าจะปีไหนๆหรือวันพิเศษไหนๆก็ยังเหมือนเดิมสำหรับลูกสาวคนนี้ก็คือหนึ่งในใจพ่อเคยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือคนที่พ่อรักและมอบความจริงใจให้กับอีหลาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้พ่อก็ยังรักเหมือนเดิมหวังดีกับอีหลาเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแต่พ่อก็จะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องตลอดไปนะครับมาช้าแต่มานะสวัสดีปีใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนนี่คือ ความน่ารักของอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนความเสมอต้นเสมอปลายของน้องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคนเนาะชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับอาจจะมีความเข้าใจผิดไปบ้างแต่พอวันเวลาเนาะทุกคนมันผ่านมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้แหละว่าพ่อกานต์ชัยรักใครมากที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพ่อกานต์ชัยทำไมถ่ายคลิปน้องน้อยลงไม่ไลฟ์สดมาไลฟ์ให้กับอีหลาแล้วหรอซึ่งบริบทอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนการทำงานมันเปลี่ยนไปเนาะก็ต้องปรับไปตามบริบทต่างๆนั่นเองครับที่หัวหน้าวงอย่างบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้มอบให้เนาะทุกคนวันนี้ก็ทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็วันนี้นำภาพสุดน่ารักพ่อกานต์ชัยก็ได้นำเงินเนี่ยมามอบให้กับลูกสาวด้วยนะวันนี้โอ้โหนี่แหละครับแบงค์เทาแบบปังมากๆยังไม่ขึ้นเวทีเร็วอิงเพชรบ้านแพงก็ได้รับมาลัยน้ำใจแล้วครับทุกคนสำหรับมาลัยเจ็ดสองสองเจ็ดปังจริงๆนะครับทุกคนลูกสาวเนาะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่ติดตามอิ่มข่าวกระแสมาโอ้โหตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ สองแสน กว่า subscribe แล้วขอบคุณมากมายจริงๆครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับที่ได้ชมคลิปอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับวันนี้นำรูปภาพบรรยากาศของอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ